สวัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doeasy นะวันนี้สามก็จะมาสอนทำ wallpaper เป็นของแบบโทรศัพท์แบบหน้าเดียวแล้วก็เป็น Android นะคะ มีหลายๆคนน้องๆหลายคนทักมาเลยนะคะ ว่าอยากให้สอนแบบโทรศัพท์ธรรมดานะคะ มาดูกันเลยเนาะอันดับแรกนะคะ กดแคปหน้าจอนะ เลื่อนมานะคะ แล้วก็กดไปที่แคปหน้าจอได้เลยตรงนี้ ขึ้นอยู่กับโทรศัพท์ของแต่ละคนเลยนะคะ ว่ามีวิธีการแคปหน้าจอยังไงเนาะแล้วก็ต่อมานะคะไปที่ ibispintx นะคะ ทุกคนกดเครื่องหมายบวกด้านล่างนะคะ นี่เลยนะ แล้วก็กดรูปภาพนำเข้ารูปภาพนะคะ เป็นรูปกล้องด้านบนสุดเลย นี่นะคะ แล้วก็มาเลือกที่เราแคปตรงนี้เลยนะ อันนี้ก็จะยาวหน่อยอันนี้ต้องกดยกเลิกนะคะ ทุกคนเราก็จะได้หน้าจอของเรามาแล้วนะ ซึ่งหน้าจอของแต่ละคนเนี่ยจะมีขนาดที่มันไม่เท่ากันนะคะ อันนี้ก็มาลองทำตามดูเนาะ อันนี้ก็เราได้หน้าจอแล้วนะคะสามก็จะลงสีพื้นนะคะ เพิ่ม1หน้าจอเลยนะ เราสามก็จะลบไปเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากทำที่เป็นรูปไอคอนของแอปต่างๆเนี่ยก็สามารถทำทับไปได้เลยเนาะ แต่สำหรับสามเนี่ยสามจะลบออกแล้วก็ทำเป็นพื้นแบบปกตินะคะ แบบนี้เลยเนาะ อันนี้ก็เลือกโทนสีได้เลยนะคะ สามก็จะเลือกสีชมพูนะ แล้วก็มาตรง airbrush นะคะ นี่เลยนะ airbrush ปกตินะคะทุกคน แล้วก็เพิ่มขนาดปรับขนาดได้เลย แล้วก็สามจะเลือกสีฟ้าๆนะคะ มาแตะๆหน่อย สามจะทำให้เหมือนแบบเป็นอโลแกรมหน่อยๆนะคะ มันจะเหมือนแบบมีสีฟ้าชมพู สีม่วง สีเหลืองอะไรแบบนี้นะคล้ายๆกันแบบนี้ ก็จะดูแบบมีมิติขึ้นมานะคะ แบบนี้เลย เรียบร้อยนะคะ ต่อมาเนี่ยเราก็มาตรงวาดของตกแต่งเนาะสามก็จะใช้บัตรละมุนนะ อันนี้พิกัดสามารถ ติดตามได้ใน IG นะคะ shop 3 Group นะ บัตรนี้สามขาย 99 บาทนะคะ ทุกคน เป็นบัตร ibispintx นะ ละมุนละมุนแบบนี้เลย อันนี้ก็จะวาดเป็นอมยิ้มนะคะทุกคน แล้วก็ จะเพิ่มเครื่องหมายบวกขึ้นมานะ แล้วก็ใช้เป็น marker แบบแข็งนะคะ ปรับขนาดได้เลยนะคะ แล้วก็มาซูมเข้านะคะ แล้วก็วาดดวงตาแบบนี้เลย เราอยากได้แบบไหนก็ทำแบบนั้นเลยนะคะ แล้วก็ใช้ airbrush เหมือนเดิมนะคะ มาเก็บรายละเอียดตรงแก้มนะ ตรงนี้ใครอยากได้แบบสีอะไรก็สามารถเลือกได้เลยนะ เราได้อมยิ้มแล้วสามก็จะรวม layer นะคะ มันก็จะอยู่ใน layer เดียวกันละ ทีนี้เนี่ยเราก็มาใส่ข้อความได้เลย ใช้เป็นตัว T นะคะทุกคน แล้วก็มาใส่อักขระได้เลย อาจจะเป็น good day นะคะ นี่เลยนะ good day every นะคะ Everything แบบนี้เลยนะคะ ทุกคน อันนี้คือข้อความเราอยากใส่อะไรใส่พลังงานบวกอะไรของเราไปก็ใส่ไปได้เลยนะคะ ตรงนี้เลยนะ แล้วก็ปรับขนาดต่างๆให้ได้เลยนะ มันก็จะอยู่ตรงกลาง หรือเราจะ รวม layer ตรงนี้นะคะ เพื่อให้มันเป็นอักษรเราจะได้เลื่อนไปตรงไหนก็ได้สามก็จะไว้ข้างล่างๆหน่อยนะคะ เพราะว่ามันจะได้อยู่ข้างล่างกลางๆโทรศัพท์เนาะ ขึ้นอยู่กับหน้าจอของเราเลยนะคะ ว่าหน้าจอของเราอะเราอยากให้อยู่ตรงไหน ทีนี้สามก็จะเพิ่ม layer หนึ่งนะคะ ตรงนี้จะใส่เป็นรายละเอียดของก้อนเมฆเนาะ กดไปที่แปรงนะคะ แล้วก็ใช้บัตรละมุนนะคะ แล้วก็ใช้ก้อนเมฆ ถ้าเกิดใครไม่มีนะคะ ก็สามารถปรับได้เนาะ แล้วก็ อาจจะใช้เป็น marker แบบแข็งก็ได้นะคะ ทุกคนนี่เลยนะ นี่นะคะ เราก็ค่อยๆตกแต่งไป สามก็จะเซ็นลายเซ็นนิดนึงนะคะ ตรงนี้ ก็จะใส่ค่อยๆใส่ไป แล้วก็เซ็นลายเซ็น เรียบร้อยนะคะ ทุกคนก็จะเสร็จแล้วนะคะ ถ้าเกิดเราโอเคแล้วก็กดตรงนี้เลยนะ กดเพิ่ม layer เป็นพิเศษนะคะ แล้วก็เพิ่ม layer จากผ้าใบ มันก็จะรวม layer ทุก layer ด้วยกันนะคะ แล้วก็กด 3 จุด ตรงขวามือนะคะ กด save เป็น PNG ได้เลย หรือว่าจะกดออกมาข้างนอกแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็กด 3 จุด แล้วก็ save เป็น JPEG ก็ได้นะสำหรับใครที่แบบซีเรียสเรื่องนามสกุลของภาพนะคะ ตอนนี้เราได้รูปภาพมาไว้ในเครื่องแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตั้งค่ากันนะคะ อันดับแรกก็ไปที่คลังภาพนะคะ กดไปที่อัลบั้มนะคะ มันก็จะอยู่ตรงนี้แล้ว นี่นะ ทุกคนเราก็กดตั้งค่าหน้าจอได้เลยเนาะ ก็ ขึ้นอยู่กับแต่ละคนจะตั้งยังไงเนาะ
Gets kick.
อันนี้สามก็จะกดเป็น wallpaper นะคะ ตั้งค่าเป็นพื้นหลังนะ เห็นปะมันก็จะสามารถนำไปใช้ได้เลยนะ ปรับเปลี่ยนได้เลย กดนำไปใช้นะคะ กดทั้งสองหน้าเลย เรียบร้อยนะคะ ทุกคน เราก็ได้ รูปภาพ หน้าจอของเราแล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวสามลองแคปไว้ให้ทุกคนดูนะว่าแบบมันใช้ยังไงเนาะ แล้วก็เราก็ กลับมาที่หน้าจอนะคะ ทุกคน เห็นไหมเอ่ย มันก็จะขึ้นมาแล้วนะคะ เต็มหน้าเลยเนาะ คือประเด็นคือเราจะได้วอลเปเปอร์ที่แบบสีละมุนแล้วก็ถูกใจเรานะคะ เพราะเราทำเองเนาะ อันนี้ก็เป็นไอเดียนะคะที่เอาไปแชร์ได้ แล้วก็สามารถนำไปทำขายก็ได้นะคะ ทุกคนก็ไปเปิดขายใน Facebook หรือว่า IG หรือ TikTok ก็ได้นะคะ ทุกคนก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ก็มาทำตามที่ทุกคน ร้องขอกันมาแล้วเนาะ ก็อยากให้สามสอนอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกๆการ Subscribe แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์นะคะ ทุกๆกำลังใจเลยนะคะ แล้วก็ก้าวไปสู่หมื่น sub ด้วยกันนะคะ ทุกคนก็เจอกันคลิปหน้านะ สวัสดีนะคะ